แบงค์ร้อยสีทองในสมัยรัชกาลที่สิบ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามีรุ่นที่นักสะสมนั้นนิยมเก็บกัน วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันว่าแบบไหนนะครับมีราคากันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครมีแบงค์ร้อยแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับ ผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวดีเจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแบงค์ร้อยพระบรมราชาภิเษกในสมัยรัชกาลที่สิบครับ ซึ่งในช่วงที่ออกมานั้นนะครับก็เป็นที่ฮือฮาและค่อนข้างที่จะสับสนกันมากเนื่องจากว่าขนาดของธนบัตรนั้นนะครับก็ไม่ได้ใหญ่กว่านะแบบ ปกติเลยนะแต่เนื่องจากว่าสีที่ออกไปทางโทนสีทองสีขาวประมาณนั้นนะครับ หลายคนก็อาจจะกลัวว่าจะไปสับสนเกี่ยวกับแบงค์ หนึ่งพัน บาทครับ ในช่วงนั้นนะฮะก็เลยบอกว่าก็มีกระแสดราม่ากันนะครับ ซึ่งแบงค์รุ่นนี้นะครับก็ได้นำออกมาให้แลกนะครับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับ เรื่องราวเป็นไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เหมือนจะผ่านมาไม่นานนะครับ แต่ว่าธนบัตรแบงค์ร้อยรุ่นนี้ก็มีอายุปาเข้าไป สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งหลายรูปแบบที่วงการนักสะสมเล่นกัน เริ่มจากแบบแรกนะครับ จะเป็นธนบัตรธรรมดาครับ ไม่มีอะไรพิเศษ สภาพไม่ผ่านการใช้มีราคาซื้อขายประมาณใบละ หนึ่งร้อยห้า บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนะต้องบอกเลยว่าหน้าแบงค์นะหนึ่งร้อยเนี่ยนะแต่มีการซื้อขายกันนะฮะถ้าสภาพสวยๆนะครับ อยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อยห้า บาท ซึ่งถ้าเป็นธนบัตรที่ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ ก็นำเอาไปใช้ได้เลยครับ สามารถไปใช้ได้นะ ไม่มีอะไรที่จะเพิ่มมูลค่าได้นะครับ แบบที่สองนักสะสมนะหลายคนเนี่ยนะเขาจะเล่นและสะสมกันคือรูปแบบของเลขเก้าหน้าเก้าหลังครับ ซึ่งนะ เก้าหน้าเก้าหลังนะครับนะถ้าเป็นนะหมวด S โอ้โหก็จะมีราคาสูงขึ้นนะครับ เท่าที่เห็นนะก็จะมีการขายนะตามออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็จะมีราคาใบหนึ่งเนี่ยนะไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทครับ แบบที่สามจะเป็นรูปแบบของธนบัตรที่เลขตองเลขสวย ซึ่งราคาซื้อขายนั้นก็จะอยู่ที่ความหายากหาง่ายด้วย แล้วก็ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันครับ แบบที่สี่จะเป็นรูปแบบของธนบัตรที่มีคำว่าตัวอย่าง ซึ่งนะครับธนบัตรที่มีคำว่าตัวอย่างนี้นะครับมีราคาที่รับซื้อปัจจุบันนะครับอยู่ราวๆนะครับไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทกันเลยทีเดียวครับ แบบที่ห้าเป็นรูปแบบของธนบัตรที่ผลิตผิดพลาดครับ อย่างเช่นครับหมึกตัวเลขกำกับสีแดงทะลุหรืออะไรต่างๆนะครับที่มองแล้วเห็นแล้วมันดูแล้วผิดพลาดนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับราคาที่เล่นกันจะอยู่ราวๆประมาณนะครับใบละ หนึ่ พัน บาทนะครับนะหรือว่าอาจจะสูงกว่านั้นนะครับซึ่งก็อยู่ที่นะตกลงกันนะครับหรือว่านะอาจจะผิดพลาดมากๆหน่อยพลาดจนแบบแปลกๆเลยอย่างเช่นไม่มีแถบแม่เหล็กซึ่งราคาเล่นกันนะครับใบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทถ้าสวยๆนะครับอาจจะได้ราคาสูงกว่านั้นกันเลยทีเดียวครับและนี่คือนะครับเรื่องราวนะครับเพียงเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยเศษเสี้ยวเดียวของวงการสะสมนะซึ่งจริงๆแล้วนะครับอาจจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่ได้เจอนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของธนบัตรที่ระลึกพระบรมราชาภิเษกในสมัยรัชกาลที่สิบครับซึ่งผมมาฝากกันเนื่องจากว่ามี เอฟ ซี หลายคนถามกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่านะหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นนะเพราะว่าได้มาแบบงงๆนะครับจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนะครับใครมีแบงค์ที่คิดว่าแปลกนะครับบอกเลยว่าสามารถติดต่อหาผมได้นะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวนะครับของสะสมหายากนะครับอย่าลืมนะฮะชื่นชอบแล้วต้องมีวิจารณญาณด้วยเพราะว่าช่วงหลังๆนี้นะครับมีมิจฉาชีพนะครับออกมาหลอกให้ทำการนะโอนเงินนะครับค่าใบรับรองใบรับประกันนะครับจองคิวอะไรต่างๆบอกเลยว่าร้านเราไม่มีนโยบายนี้นะครับร้านปาหนันของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับอย่าลืมนะครับฝากกด